สวัสดีครับ ก็มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่วันนี้มาเจอกันไวนิดนึงนะฮะ หลังตลาดปิดได้แค่ เก้า นาทีนะครับ สิบหกนาฬิกาสี่สิบเก้า นาทีนะฮะ ประจำวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม ปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ รู้สึกดีใจนะครับที่ท่านออได้ให้กำไรกับพอร์ตหุ้นของผมนะฮะ ก็ต้องขอบคุณมากๆนะครับ ทั้งที่ที่ผ่านมาผมไม่ได้อยากขอบคุณอะไรเลยนะฮะ อ่ะ โอเค เรามาดูกันนะครับ นี่ฮะ Google Sheet นะฮะ แล้วก็ Streaming นะครับ บนมือถือนะฮะ ปึ๊บ เป็นไง เดี๋ยวขอเปลี่ยนสีนิดนึงนะครับ อ่า สีม่วงได้ไหม อ่า โอเคนะครับ อันนี้ฮะ ปิดไป หนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ก็เลขสวยอีกแล้วนะฮะ บวกไป ยี่สิบจุดสี่ห้า จุด หรือ หนึ่งจุดแปดแปดเปอร์เซ็นต์ นะฮะ มูลค่าซื้อขาย สี่หมื่นหนึ่งพัน ก็ถือว่าไม่เยอะมากหรอกนะฮะ แต่ก็ไม่น้อยนะฮะ แล้วดูฮะ ซึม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 ช่วงเช้านะฮะ ไซด์เวย์มา พอผลศาลรัฐธรรมนูญนะฮะ มีมติในการรับคำร้อง เก้าต่อศูนย์ แล้วก็มีมติ เจ็ดต่อสอง นะครับ ให้นายกรัฐมนตรีนะครับ หยุดปฏิบัติหน้าที่ก็นี่เลยฮะ โอ้โห พุ่งกระฉูดเลยนะครับ ไปบวกมากสุด ยี่สิบจุดสี่ห้า แล้วก็อ่า เป็นปิดมากสุดของวันด้วยนะครับ ก็ไปลบช่วงเช้านั่นแหละ ลบสามนิดนึงนะฮะ โอเคนะครับ ไปดูที่ Watch List นะครับ นี่ฮะ หุ้นที่ผมถือแน่นอน เอส ซี บี ที ที บี นะฮะ บวกมา หนึ่งช่อง ไอ้นี่สองช่องนะฮะ แต่จริงๆมันไปสูงสุดที่ หนึ่งร้อยสิบเก้า แล้วก็ หนึ่งจุดเก้าสอง หรืออะไร เดี๋ยวค่อยดูรายละเอียดนะฮะ วันนี้ เอ่อ เทคฮ่องกงนะฮะ กับอันนี้ ฮ่องกงตลาดหังเสงหยุดนะฮะ เพราะฉะนั้นที่เห็นการซื้อขายอะไรเนี่ย อย่าง แคท แอล ยี่สิบสาม เนี่ย หรือ Xiaomi เนี่ย แต่ แคท แอล โอ้โห เวอร์เลยนะฮะ ไอ้นี่คือซื้อขายกันเองนะ ระวังนะครับ <laughs> ระวังกันให้ดีนะฮะ ไอ้นี่คือ demand supply ในกระดานของคนไทยล้วนๆเลยนะครับ นะครับ อย่าไปใครไม่รู้เนี่ย คิดว่ามันเป็นตลาดเปิดปกติธรรมดา แล้วก็คุณไปตามนะ กลัวตกรถเนี่ย บวก สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ แล้วสมมุติพรุ่งนี้เขากลับมาเปิดใหม่แล้วมันธรรมดาธรรมดาก็คือมันจะกลายเป็นว่าหุ้นมันจะกลับมาปกตินะฮะ นะครับ หรือถ้าลงก็ยิ่งกลายเป็นว่า ลบมากกว่า สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะฮะ นึกภาพออกใช่ไหมถ้ากลับมาแบบว่าปกติอย่างของราคาปิดเมื่อวานเนี่ยนะครับ มันก็จะกลับมาลบ สามจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ไงนะฮะ เพราะจริงๆมันไม่ได้ขึ้นอะไรเลย เพราะวันนี้มันหยุด แต่ถ้ามันลบอีกพูดง่ายๆลบ ลบ สามจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็กลายเป็นว่าลบ เจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะ อันนี้ต้องระวังต้องรู้ด้วยว่าตลาดมันปิดหรือเปล่านะครับ โอเคนะฮะ เราไปดูของเรากันนะครับ ก็ ไปที่ portfolio เลยครับ portfolio วันนี้มี ขาเดียวอยู่แล้วนะครับ นั่นก็คือ sell ขายนะครับ เอส ซี บี หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย นะครับ ที่ราคาเฉลี่ย หนึ่งร้อยสิบแปดจุดหนึ่งแปด นะฮะ นะครับ ก็โอ้โหปลดออกไปได้เยอะเลยนะฮะ แล้วก็ ที ที บี เหมือนกันฮะ sell นะครับ สามแสนสามหมื่น หุ้นนะฮะ ก็ หกแสน นะครับ ขายด้วยได้ราคาเฉลี่ย หนึ่งจุดเก้าหนึ่ง นะฮะ โอเค ดูงี้มันอาจจะ ไม่เห็นภาพนะ เดี๋ยว ไปที่ไอตัว portfolio นะครับ portfolio ที ที บี เอส ซี บี นี่ฮะ เต็มเต็มเลยนะครับ ขอวงก่อน เอส ซี บี ก็คืออันนี้ไงครับ Realize บวก แปดพันเจ็ดร้อย แล้วก็ Unrealize บวก สี่พัน รออยู่ยังมีหุ้นค้างอยู่ นี่ฮะ หกห้าศูนย์ศูนย์ นะครับ แล้วก็ ที ที บี นะครับ Realize ห้าพันหนึ่ง นะฮะ อันนี้คือล็อกกำไร แล้วก็ Unrealize คือคือรอให้มันขึ้นไปอีก สามพันสองร้อย นะฮะ ต้องเล่น safe safe อย่างนี้นะครับ นะครับเพื่อนๆนะฮะ อ่ะ แล้วไปดูเอ่อ นี่นิดนึงนะฮะ ปึ๊บ แล้วก็อันนี้นะครับ เราก็จะไม่เห็นในตรง ที ที บี ไปนิดนึงนะ ไม่เป็นไร เมื่อกี้เห็นแล้วนะ สรุปก็คือนี่ฮะ Realize หมื่นสามพันแปดร้อย แล้วก็ Unrealize เจ็ดพันสามร้อย นะฮะ อ้าว ปรบมือ เย้ นะครับ อ่ะ โอเค งั้นไปดูที่ Google Sheet กัน อันนี้เป็นราคาหลังปิดตลาดนะฮะ ล่าสุดแล้วนะฮะ ก็ตามนี้เลยนะครับ ปิดที่ หนึ่งหนึ่งแปด เนาะนะครับ มันขึ้นไปมากสุด เดี๋ยวผมต้องลบอันนี้นะฮะ แล้วก็ไปที่ไอตัวโค้ดละกันนะครับ ขึ้นไปมากสุดก็คือ หนึ่งหนึ่งเก้า ต่ำสุด หนึ่งหนึ่งเจ็ด นะฮะ แล้วไปดูกันนะครับว่ากราฟมันเป็นยังไงนะฮะ อันนี้เลยนะครับ เอ่อ หนึ่งหนึ่งเก้า ผมไม่ได้เนาะนะฮะ หนึ่งหนึ่งเก้า นี่ที่ตั้งไว้ไม่ได้นะฮะ ไปได้ หนึ่งหนึ่งแปดจุดห้า นะ เออ ได้ไปแล้วช็อตหนึ่งนะฮะ แล้วกลับไปแล้วก็ ก็คือผมมี หนึ่งหนึ่งเก้าจุดห้า สุดท้ายแล้ว เอ้ย เหมือนจะไม่กลับมาแล้วนะฮะ เพราะฉะนั้นผมก็เอาตรงเนี้ยนะครับ มาเปลี่ยนเป็นขายที่ หนึ่งหนึ่งแปด ก็ได้ไป เอ่อ ได้ไปอีก สองพัน นะฮะ โอเค ก็ไม้หนักก็จะอยู่ที่ หนึ่งหนึ่งแปดจุดห้า นะครับ ตามนี้นะฮะ ลบตามนี้เลย ลบ สองพัน สี่พัน สี่พันห้าร้อย สองพัน นะฮะ ต้นทุนมัน หนึ่งหนึ่งเจ็ดจุดสามเก้า นะฮะ เพราะฉะนั้น หนึ่งหนึ่งเจ็ดจุดห้า ขึ้นไปนะฮะ หนึ่งหนึ่งเจ็ดจุดห้า ขึ้นไป ก็ตั้งแต่อันนี้นะฮะ ไล่ไปเรื่อย หนึ่ง สอง สาม สี่ คือกำไรนะครับ กำไรมากกำไรน้อยก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ อ่า โอเค เอส ซี บี ผ่านไปแล้วผมก็ไปรองรับนะฮะ ที่ หนึ่งหนึ่งเจ็ดจุดห้า นะครับ หนึ่งหนึ่งเจ็ด นะฮะ แน่นอนเป็นแบบพีระมิดหรือสามเหลี่ยมนะ สองพัน สี่พัน เจ็ดพัน นะฮะ ไอ้นี่ตบท้ายค้างไว้นิดนึงนะฮะ โอเคนะครับ เหลือต้นทุนไม่เยอะนะฮะ วันนี้ต้องเป็นวันของการขายไม่ใช่วันซื้อนะครับ อ่า ต่อไป ที ที บี นะครับ ที ที บี โอเค นี่ปิดไป ไปที่ ที ที บี นะครับ ที ที บี สูงสุดที่ หนึ่งจุดเก้าหนึ่ง แล้วก็โลที่ หนึ่งจุดแปดเจ็ด นะฮะ งั้นเราไปดูไอตัวกราฟนะฮะ หนึ่งจุดเก้าหนึ่ง ไปดูซิ อ่า โอเค ที ที บี อยู่ตรงนี้นะฮะ ต้นทุนเฉลี่ยมัน หนึ่งจุดแปดเก้า ใช่ไหม เพราะฉะนั้น หนึ่งจุดแปดเก้า เสมอตัว อันนี้กับอันนี้คือ กำไรนะครับ กำไรนะฮะ อันนี้กำไรนะครับ ผมไปขายอะไรบ้าง ผมไปขาย หนึ่งจุดแปดเก้า นะฮะ ไล่ไป ไล่ไป ไล่ไปนะฮะ ขายได้เยอะสุดก็คือ หนึ่งจุดเก้าหนึ่ง นั่นแหละฮะ นะครับ แล้วก็ หนึ่งจุดเก้าศูนย์ นะฮะ ก็เหลือ แสนห้า นะครับ ก็ สองแสนแปด กับไอ้นี่ เจ็ดแสนหก โอเค ไม่เป็นไรนะฮะ เหลือเพื่อให้มันขึ้นไปต่อหรือเปล่าไม่รู้ แต่เราล็อกกำไรส่วนใหญ่ไว้แล้วนะครับ ต้องเล่นอย่างนี้นะฮะ แล้วก็แน่นอนนะฮะ มีรองรับต้องลองเยอะๆนะนะครับ มันปิดที่ หนึ่งจุดเก้าหนึ่ง ใช่ไหม หนึ่งจุดเก้าหนึ่ง เสร็จปุ๊บ สอง นะ ตามที่ผมบอก หนึ่งจุดเก้าศูนย์ แล้วก็ หนึ่งจุดแปดเก้า อันนี้มา สาม เลยฮะ หนึ่งจุดแปดแปด อันนี้ถือว่า safe มากๆ safe สุดๆนะฮะ แล้วก็สามเหลี่ยม แสนห้า สองแสน สามแสน นะฮะ โอเคนะครับ อันนี้ก็หมดแล้ว อันอื่นไม่มีแล้วนะครับ คราวนี้ไปดู dashboard กันครับนะครับ ไปดู dashboard นั่นก็คือนี่ฮะ ประจำวันอังคารที่ หนึ่ง กรกฎาคมปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ เงินในส่วนของสตรีมมิ่งก็ไอจากหุ้นธนาคาร สอง อันนะ เอส ซี บี ที ที บี สามสามสี่ศูนย์หนึ่งห้า นะครับ ก่อนหน้านี้มันเท่าไหร่นะ สามสิบ กว่าหรือ สามสิบเอ็ด อะไรใช่ไหม แล้วก็เคยทำ high ที่ สามสองสาม ตอนนี้มัน สามสามสี่ อ้าว เป็น all time high อีกแล้ว เอาปรบมือ เย้ นะครับ ส่วนดามผ่านไปนะครับ นิ่งๆ ไม่มีอะไร ส่วนอันนี้ สามแสน ก็อยู่ใน ดี อาร์ นะ ดี อาร์ ก็ยังฟีดอยู่นะฮะ เดี๋ยวต้องรอเงินเข้าตอนช่วงสิงหาถึงจะรู้ว่ามันจะอะไรยังไงนะฮะ แต่ถามว่าก็ได้กำไรมานิดนึงนะฮะ แต่จริงๆก็ไม่ได้มีเปลี่ยนแปลงอะไรเท่าไหร่ เพราะว่าวันนี้ฮ่องกงหยุดนะฮะ นะครับ หก หลักสุดท้ายนะครับ หก เจ็ด สาม สี่ สี่ แปด ก็เป็น all time high ของ ยี่สิบสาม เอ็ม หรือ ยี่สิบสี่ เอ็ม ไปเรียบร้อยแล้วครับ อ้าวปรบมือ เย้ นะครับ เย้ อ่ะ นะครับทำให้เป้าหมายระยะยาวก็เหลือติดลบ เก้าจุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ก็ เข้าใกล้ไปเรื่อยๆนะฮะ แล้วก็อันนี้ถ้าเป็นดูจำนวนเงินนะฮะ ดูจำนวนเงินมัน มันหายไปหลักหนึ่งแล้ว ดีใจมากเลยนะครับ อ่ะ มาต่อที่กราฟการลงทุนฮะ ก็อย่างที่บอกเมื่อกี้นี้นะครับ ก็ทำ all time high นะฮะ ก็เลยจะมาฝากเพื่อนๆว่า ในวิกฤตมีโอกาสแล้วก็เลือกหุ้นที่เป็นขาขึ้น ซื้อตอนย่ออย่าไปกลัวนะฮะ ซื้อตอนย่อผมไม่เคยกลัวเลยลงมาซื้อซื้อซื้อ มีแต่ว่าเราขาดทุนน้อยเสมอตัวแล้วก็ได้กำไรนะฮะ แค่นั้นเอง worst case นะครับ ติดดอยก็ไปรอรับปันผลนะฮะ มีแค่นี้นะครับ ลงทุนให้ถูกนะฮะ เราก็จะได้กำไร โอเค ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ